สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋น้ำล้ำหน้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นู๋น้ำจะมีบอลดีๆคู่ไหนมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆบ้าง ยังไงนู๋น้ำฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับนู๋น้ำด้วยนะคะ และคู่ที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่เบลเยียมพบกับอังกฤษค่ะ คู่นี้นะคะเตะกันเวลา 02:45 ของค่ำคืนนี้ค่ะเพื่อนๆ มากันที่ทางฝั่งของเบลเยียมกันก่อนเลยนะคะ ผลงานนัดล่าสุดในยูฟ่าเนชั่นลีกนะคะ พวกเขาบุกไปเอาชนะเจ้าบ้านอย่างสวีเดนมาได้ด้วยสกอร์2-1 ค่ะ ส่งผลให้ 4 นัดแรกในรายการนี้นะคะ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 3 เกมและแพ้ไป 1 เกมค่ะ ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาสามารถเอาชนะผู้มาเยือนไปได้ทั้งหมด 4 เกมและเสมอไป 1 เกมนะคะ ถือว่าเป็นผลงานในบ้านที่ดีสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ และมาต่อกันที่ทางฝั่งของอังกฤษนะคะ ผลงานนัดล่าสุดในยูฟ่าเนชั่นลีกนะคะ พวกเขาพลาดท่าแพ้ให้กับทีมเยือนอย่างเดนมาร์กนะคะ ด้วยสกอร์0-1 ค่ะ ส่งผลให้ 4 นัดในรายการนี้นะคะ พวกเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้งหมด 2 นัดเสมอ 1 และแพ้ไป 1 ค่ะ ส่วนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาเก็บชัยนอกบ้านไปได้ทั้งหมด 3 เกม เสมอ 1 และแพ้ไป 1 ค่ะ ถือเป็นผลงานนอกบ้านที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ และสำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่เบลเยียมต่อปปนะคะ ผลงานการเปิดบ้านนัดแรกเป็นฝั่งของอังกฤษนะคะ ที่สามารถเอาชนะเบลเยียมไปได้ด้วยสกอร์2-1 ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เกมนี้นะคะ พลพรรคปีศาจแดงทางยุโรปได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองแล้วนะคะ ซึ่งนู๋น้ำก็คิดว่าเขาหวังจะแก้ปัญหาจากแมตช์ที่แพ้มาก่อนแน่นอนเลยค่ะ เกมนี้นะคะ นู๋น้ำจึงขอเลือกฟันธงไปที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเบลเยียมค่ะ ก่อนจะจบคลิปกันวันนี้นะคะ นู๋น้ำมีโปรโมชั่นดีๆ อยากจะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ที่ LINE @vipbiz789 นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆสมัครสมาชิกใหม่วันนี้ และแจ้งว่านู๋น้ำเป็นผู้แนะนำมานะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับโบนัสฟรี 100% เลยค่ะเพื่อนๆ หรือหากเพื่อนๆมีอะไรสงสัยนะคะ หรืออยากได้ทีเด็ดบอล VIP นะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์มาคุยกับนู๋น้ำได้ที่ ID นู๋น้ำ_789 นะคะ หรือทาง Facebook นู๋น้ำล้ำหน้าก็ได้นะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะ นู๋น้ำคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ